สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม e-book ของค่าย PG นะ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ซื้อให้เพื่อนๆดู สองไม้พอ เอาไม้หนักๆนะ <laughs> ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะคะ ตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้ อ่ะ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นผ่านตาไปแล้วนะคะ4 scatter เข้าหมุนฟรีนะ ซื้อได้นะเกมนี้อย่างที่บอกวันนี้เราจะมาซื้อให้เพื่อนๆดู เราจะมาซื้อให้เพื่อนๆดูนะ วันนี้ เราจะเริ่มต้นที่ bet ไหนดีเพื่อน ลุย bet 50เลยสองไม้นะคะ เราก็ต้อง bet 50นะ อ่ะ ไป5หมุนคูณ10เฮ้ย เลือกอะไรวะเนี่ย เอามาดูกัน ลูกพี่เปลี่ยนเป็นงูแล้วผมจะเอางูมาจากไหนล่ะพี่ เอาเปลี่ยนอีก เอางูหน่อย วันนี้นะพี่เสกทำดีนะ วันนี้พี่เสกดูดิดูดิดูดิวันนี้พี่เสกเปลี่ยนให้เลยนะสำหรับ5หมุน มาแล้วกำไร ไม้แรกก็กำไรไม้สองซื้อดีไหมเนี่ย ไม่น่าซื้อนะ <laughs> ไอ้ยา ไอ้ยาอุ้ย โอ้โห เป็นไปได้เพื่อนๆรางวัลก้อนโต 29,430 อู้ ไม่ก็นี่1 นาทีเนี่ยหรือเราตัดจบคลิปเลยตอนนี้เลยได้ไหม <laughs> โอ้โห อียิปต์บุ๊กนี่มันสุดๆจริงๆนะ เกมโปรดของใครหลายคนนะ ใช่เปล่า ใช่เปล่า เกมโปรดของใครหลายคนใช่ไหมคะไหนคอมเมนต์กันมาบ้าง เข้ามาเป็นกันมาบ้างอะไรล่ะ คอมเมนต์มากันหน่อยละกันนะ ใครชอบเกม อุ้ย ไม่เดียว <laughs> เพื่อนมันมาไม่หยุดว่ะ โอ้โห มันจะยังไงนะคะ รางวัลรวมทั้งหมด 45,000 ไอ้40,000อะไร 45,512 นะคะสำหรับไม้แรก เราซื้อไป 3,000 กำไร 40,000 โอ้ พอไหมเพื่อน พอไหม พอเลยได้ไหมเพื่อนๆ ไม่เอาแล้วได้ไหม <laughs> คอนเทนต์เรามันเกินเบอร์ว่ะ อียิปต์บุ๊กทำถึงจริง อียิปต์บุ๊กทำถึงเกินเพื่อนยังไงดีเรา อียิปต์บุ๊กทำถึงไปปะเนี่ย ไม่ต้องเล่นเกมอื่นกันแล้วมั้งแนวนี้ ไม้ที่สองไม่พูดพร่ำทำเพลงไป ไม้แรกให้กำไรมา 40,000 ไม้ที่สองเราจะได้หรือเปล่านะ แต่ไม่เป็นไรนะ อ้าวไหนๆก็ไหนๆเราไป ตัวคูณลึกลับ ลึกลับอะไรวะ ตัวคูณลึกลับนะ อ่ะ10หมุน คูณ10ได้เปล่า โอ้โห10หมุนคูณ10โอ้โหมันเกินไปว่ะเพื่อน มา เสกเป็นตา ดวงตาของฉันมันมืดมิด ดอกแรกมาที่ 2,000 เรา โอ้ย9หมุนนะเราต้องเอา โอ้ยยังไงก็ได้ทุนคืนนะแนวนี้ หรือเปล่า ยังไงก็ได้ทุนคืนนะ มาได้ก็มาแล้วนะ 2,000 อุ้ย ตัวเพลงมาแต่ไม่จ่ายพี่เสกหน่อยดิ โอเค อย่างที่บอกเพื่อนๆไม้เมื่อกี้มันให้กำไรเรามา 40,000 นะไม้นี้ก็ธรรมดาค่ะ เฉยๆนะไม่เป็นไรอ่ะสำหรับเกมนี้นะสุดยอดจริงๆเพื่อนลองมาซื้อกันได้นะลองมาเล่นตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้โรลลี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ